พี่หาพินัยกรรมฉบับจริงเจอหรือยังอะ
ยังเลยอ่ะ
สมมุติว่าถ้าพี่หาพินัยกรรมฉบับจริงเจอ พี่คิดว่าคุณหญิงย่าจะยอมแพ้พี่หรอ ไหนจะพวกวงศาคณาญาติคนอื่นๆอีก ทุกคนก็อยากทำตามพินัยกรรมกันทั้งนั้นอะ แล้วพี่จะหยุดคนพวกนั้นยังไงอะ ผมมาคิดดูแล้ว เราไม่จำเป็นต้องสนใจญาติๆพวกนั้นเลยด้วยซ้ำ เราก็แค่ทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวเรารอดก็พอ
แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
พี่ยอมแต่งงานกับพี่โจ้ไปก่อนไม่ได้หรอ
แต่พี่กับพี่โจ้เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน จะแต่งงานกันได้ยังไง
แต่พี่กับพี่รันก็เป็นแค่เพื่อนกัน ยังแต่งงานกันได้เลย เอาจริงๆ ถ้าพี่ยอมเสียสละแต่งงานตามพินัยกรรม ทุกอย่างมันก็จบ พ่อก็จะได้ทุกอย่าง แล้วญาติพี่น้องคนอื่นๆอ่ะ ก็ไม่ต้องมาถูกบังคับให้แต่งงานกันแบบนี้
แล้วทำไมต้องเป็นพี่อะที่เสียสละทำเรื่องที่มันผิด พี่จะหาทางจัดการทุกอย่างเอง แกอยู่เฉยๆไปเถอะ
แต่ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เห็นพี่เอาชนะคุณหญิงย่าได้สักที ผมว่าเรายอมแพ้เถอะ อย่าเสียเวลาเลย
ไอ้พงษ์ แกอย่ามาเดินหนีฉันแบบนี้นะนายแกบอกว่าจะจัดการทุกอย่างไง
พี่ใหญ่ก็อย่ามาโวยวายใส่ผมพี่ใหญ่เองก็จัดการอะไรไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ
คุณใหญ่ คุณใจเย็นๆก่อนได้ไหมหยุดไวๆก่อน
ฉันไม่เย็นแล้ว แกบอกว่าจะรีบจัดการให้ยายพริมยอมแต่งงานแล้วนี่อะไร นางนี่มันกำลังจะได้ทุกอย่างแล้ว
ก็ที่พี่ใหญ่ไม่อยากให้ยายเนี่ยมันแย่งทุกอย่างพี่ใหญ่ก็ไม่ต้องให้ยายเจ้ยมันแต่งงานก็แค่นี้เอง
จะจะขวางได้ยังไงแกก็ได้ยินคุณหญิงแม่สั่งว่าถ้าฉันยื้อไม่ให้ยายเจ้ยแต่งงานอ่ะฉันจะถูกยึดทุกอย่าง นี่ถ้าแกมีปัญญาจัดการให้ลูกแกยอมแต่งงานได้ทุกอย่างมันก็จบไปแล้ว แกนี่มันโง่จริงๆ ทำอะไรไม่สำเร็จเลยสักอย่างมหาวิทยาลัยก็กำลังจะพังครอบครัวแกก็กำลังจะไม่รอด
นี่ อันนี้ทำตามพินัยกรรมคุณหญิงย่าได้แล้วเหรอคะ
ใช่ นิ่มจะจัดงานแต่งงานอีกสองอาทิตย์ ให้แป๊ดน่ะแต่งกับน้ำตาลแล้วก็ให้ป๊อตแต่งกับเจ้ย
แกคนเดียวเลย ครอบครัวฉันถึงกำลังจะชิบหาย แก
ไอ้พี่ใหญ่พี่ใหญ่
หยุดนะครับ
พี่ใหญ่จะมาทำร้ายลูกฉันอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ
ผมแจ้งตำรวจจับป้าได้เลยนะครับเนี่ย
แกนั่นแหละ ดังเป็นคนทอง
หยุดนะครับ
ทำอะไรสักอย่างสิจะให้ยายพิมโดนทำร้ายแบบนี้เหรอ
เฮ้ยพี่ใหญ่พี่ใหญ่ ถ้าพี่ใหญ่อยากทำอะไรยายพิมพ์นะทำเลย นะเฮ้ย ผมนะไม่รู้ว่าจะต้องปกป้องลูกอย่างมันทำไมตัวมันเองยังไม่คิดจะปกป้องครอบครัวมันเองเลย
คุณพงษ์
นี่ ยายพิมพ์ ถ้าพี่ใหญ่เอาแกถึงตายนะนะแกไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ ฉันจะทำหน้าที่พ่อ จัดงานศพให้แกอย่างดีเลย เอาเลยเชิญ
โอ้ยวุ่นวายเป็นอะไรชอบตีกันเอง หาเรื่องให้ฉันเซ็งโอ้ยวุ่นวายนี่แหละนะครอบครัวฉันเอง ก็รักเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของใครรักต้องมาจากคนสองคนเท่านั้นต้องมาจากหัวใจขอสักทีได้มาไม่ต้องบังคับไม่งั้นคงวุ่นวาย Oh my god พอได้เจอเธอฉันก็เริ่มอบอุ่นหัวใจ